อาหารเหลือค้างเป็นเดนใส่บาตร ผู้ถาม หลวงพ่อครับ ใส่บาตรตอนเช้า บังเอิญหากับข้าวไม่ทัน เอาปลาเค็มที่เหลือค้างเมื่อวานนี้ไปใส่บาตร เพราะความจำเป็น อย่างนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ หลวงพ่อ มีแน่ เป็นผลร้ายแรงมาก ผู้ถาม ขนาดไหนครับหลวงพ่อ หลวงพ่อ ตายแล้วเป็นเทวดา นี่เป็นจริงๆนะ ผู้ถาม ก็นี่เขากินเหลือนี่ครับ หลวงพ่อ เดี๋ยวก่อน เคยอ่านเจอในพระไตรปิฎกไหม ครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปในที่แห่งหนึ่ง เวลานั้นสายเกินไป เลยเวลาอาหารตอนเช้าใช่ไหม พร้อมกับพระสงฆ์ ก็มีพราหมณ์คนหนึ่งบอกว่า อาหารของข้าพเจ้ามี แต่เวลานี้มันเป็นเดนเสียแล้ว การถวายพระพุทธเจ้าพร้อมไปด้วยพระสงฆ์เกรงจะเป็นบาป พระพุทธเจ้าถามว่า เธอคิดว่าเป็นเดนน่ะ ตักกินในหม้อหรือเปล่า เขาบอกว่า เปล่า เขาตักออกมาใส่ถ้วยแล้วกิน พระพุทธเจ้าบอกว่า อย่างนี้ไม่ถือเป็นเดน ถวายพระสงฆ์หรือพระพุทธเจ้าก็ดี จะมีอานิสงส์สมบูรณ์แบบ แล้วท่านก็ตรัสต่อไป ถึงแม้ว่าอาหารจะเป็นเดน คือกินในถ้วยนั้นแล้ว แต่ถ้าพระท่านหิว ถ้าเอาไปถวาย ก็มีอานิสงส์สมบูรณ์แบบเหมือนกัน ไม่มีโทษ มีแต่คุณ การเปรียบเทียบบาปกับบุญ เรื่องนี้มีคนมาถามหลายคนว่า ทำบาปมาตั้งมากมาย แต่ทำบุญนิดเดียว แล้วจะไปสวรรค์ได้อย่างไร ก็ขอเอาถ้อยคำของพระนาคเสนกล่าวกับพระยามิลินมาให้ทราบ พระนาคเสนท่านเปรียบบาปมีอุปมาเหมือนก้อนหิน บุญมีอุปมาเหมือนเรือ เรือจะใหญ่มากใหญ่น้อย จอดลอยไว้ ก้อนหินจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม ถ้าเอาก้อนหินโยนลงไปในเรือ เมื่อหินตกลงไปในเรือแล้ว หินจะจมน้ำไม่ได้ แต่ถ้าเราเอาก้อนหินโยนลงไปในน้ำ หินมันก็จม การที่หินในเรือไม่จม ก็เพราะเรือขวางไว้ ข้อนี้มีอุปมาฉันใด จิตใจของคนก็เหมือนกัน ที่พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่า จิตตัง สังกิลิเถ ทุกขติ ปาติกังขา ถ้าจิตออกจากร่างมีอารมณ์เศร้าหมอง ก็ไปสู่ทุกขติ คืออบายภูมิสี่ มีนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน จิตเต ปริสุทเท สุขติ ปาติกังขา ถ้าเวลาจิตจะออกจากร่างมีความบริสุทธิ์ นึกถึงสิ่งที่เป็นกุศลก็ไปสู่สุคติ คือสวรรค์ก่อน ถ้าหมดอำนาจของความดีคือบุญ ก็จะกลับมารับโทษตามเดิม เว้นไว้แต่บำเพ็ญบารมีต่อ ข้อนี้อุปมาได้เหมือนกับคนเรา ถ้าเป็นหนี้เขามากๆ เจ้าหนี้เขาทวง ดีไม่ดีใช้หนี้เขาไม่หมด ก็จะต้องติดตารางแทนหนี้ แต่ในขณะที่เจ้าหนี้ทวงอยู่นั้น บังเอิญเราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสัก 2-3 ใบ มีทุนใหญ่แล้วไม่ชำระหนี้ หนีเจ้าหนี้ไปอยู่ต่างประเทศ เจ้าหนี้ก็ไม่มีโอกาสจะทวงได้ เราก็เป็นสุขสบาย เพราะทรัพย์สินที่เรามีอยู่ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ไปก่อร่างสร้างตัว ให้เป็นผู้มีอันจะกินต่อไป กินทุนเก่า ถ้าหมดทุนกลับมาที่เก่าเมื่อไหร่ เจ้าหนี้ทวงใหม่ เมื่อนั้นก็จะมีโทษตามที่เราเป็นหนี้เขา ข้อนี้มีอุปมาฉันใด เรื่องบุญกับบาปก็เหมือนกัน พระพุทธเจ้าทรงทราบว่า สุปฏิทิตะเทพบุตรคนนี้ สมัยที่เป็นมนุษย์เป็นมิจฉาทิฏฐิอย่างหนัก คือเกิดมาตั้งแต่เด็กพอทำงาน แกก็มีปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตตลอดเวลา วันดีไม่ละ วันพระไม่เว้น ฆ่าสัตว์เป็นอาจินกรรม อทินนาทานลักขโมยเขา ถ้ามีโอกาสก็เอามาก กาเมสุมิจฉาจาระ ท่านชอบจริงๆ ผู้หญิงสาวๆเด็กๆ ท่านก็ชอบมาก ปรนเปรอด้วยเงินด้วยทอง มุสาวาทเป็นปกติ การดื่มสุราเมรัยเป็นเกมกีฬา ใครเข้ามาบอกบุญบอกทาน วัดโน้นเขาก็จะสร้างนั่น วัดนี้เขาจะสร้างนี่ ไปทำบุญตรุษ ไปทำบุญสงกรานต์ แกเห็นแล้วแกล้งทำไม่เห็น ได้ยินแล้วแกล้งทำไม่ได้ยิน ดีไม่ดีพระเทศก็ส่งเสียงกลบ ทำลายพระธรรมเสียอีก ฉะนั้นถ้าพระองค์ไม่ช่วย เธอจุติจากความเป็นเทวดาแล้ว จะต้องไปตกอเวจีมหานรก ไล่มาตามลำดับ พอมาเป็นคนก็เป็นคนหูหนวก500ชาติ เพราะกฎของกรรมที่คนเขาบอกบุญ ได้ยินแล้วแกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน เวลาพระเทศน์หรือพระสวด แกล้งส่งเสียงกลบให้คนอื่นฟังไม่ชัด ต่อจากนั้นก็ต้องเป็นคนตาบอด500ชาติ เพราะใครมาบอกบุญบอกทาน เห็นแล้วแกล้งทำเป็นไม่เห็น แล้วก็มาเป็นคนบ้า500ชาติ ก็เพราะดื่มสุราเมรัย หลังจากนั้นก็มาเป็นคนพิการง่อยเปลี้ยเสียขา500ชาติ เพราะโทษปาณาติบาตที่ทำไว้มาสนับสนุน เป็นเศษของกรรมจึงจะหมด พระพุทธเจ้าทรงพิจารณาด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่า ถ้าเทศอภิธรรม7คัมภีร์ท่านสุปัฏฐิตะเทพบุตรจะไม่ได้พระโสดาบันจะต้องไปเกิดในอเวจีมหานรกเพราะว่ามีกรรมหนักจริตไม่พอกับพระอภิธรรมคือมีอารมณ์หยาบมาก แต่ถ้าเทศอุณหิสสวิชัยสูตรเมื่อฟังแล้วจะตรงกับอัธยาศัยพอเทศจบก็จะได้พระโสดาบันโทษทันทั้งหมดจะถูกปิดคือไม่มีโอกาสจะลงโทษได้เพราะว่าพระโสดาบันนั้นเกิดเป็นเทวดาแล้วก็เกิดแค่มนุษย์ ถ้ายังไม่ไปพระนิพพานจุติลงมาเป็นมนุษย์แล้วก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรหม พระโสดาบันมีอารมณ์หยาบเกิดเป็นมนุษย์7ชาติไปพระนิพพาน พระโสดาบันมีอารมณ์อย่างกลางเกิดเป็นมนุษย์3ชาติไปพระนิพพาน พระโสดาบันมีอารมณ์อย่างละเอียดเกิดเป็นมนุษย์1ชาติไปพระนิพพาน ฉะนั้นโทษทันทั้งหลายที่จะต้องตกนรกไปเป็นเปรตไปเป็นอสุรกาย ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีแต่ทว่าการมีขันธ์ห้าเป็นคนก็ต้องพบกับเศษของอกุศลกรรมในฐานะที่มีร่างกายเป็นเครื่องรับ เมื่อองค์สมเด็จพระพิชิตมารส่งเทศอุณหิสสวิชัยสูตร พอเทศจบท่านสุปฏิทิตะเทพบุตรก็เป็นพระโสดาบันเป็นเทวดาต่อไปจนกระทั่งปัจจุบันนี้ ท่านก็ยังไม่ได้จุติ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างของบุคคลผู้ทำความชั่วมามากแต่ว่ามีความดีนิดหนึ่งก่อนจะตาย เมื่อเป็นเทวดาก็ประมาทในความดีหลงระเริงจนตัวเองจะต้องมารับผลของความชั่ว แต่ว่าได้ดีเพราะท่านอากาศจารีเทพบุตรไปเห็นวิมานเศร้าหมอง เครื่องทิพย์เศร้าหมองเหงื่อไหลจากรักแร้ ตามธรรมดาเทวดาจะมีเครื่องทิพย์ผ่องใสอยู่เสมอวิมานก็ผ่องใสเหงื่อไม่มี ถ้ามีเหงื่อเมื่อใดเครื่องทิพย์เศร้าหมองเมื่อใดก็แสดงว่า เทวดาองค์นั้นจะต้องตายเป็นกฎของเทวดา แต่ท่านสุปฏิทิตะเทพบุตรยังมีบุญอยู่ อาศัยองค์สมเด็จพระบรมครูทรงช่วยจึงพ้นจากนรกไป เมื่อเป็นพระโสดาบันได้แล้วก็ชื่อว่ามีความสุขพ้นจากแดนอบายภูมิแน่นอน